เฉพาะค่าใช้จ่ายน้ำดื่มแต่ละเดือนเป็นยังไงคุณผู้ชมลองคิดตามด้วยนะฮะ
ก็ซื้อเป็นขวดลิตรนะคะเป็นแพ็คแพ็คหนึ่งก็50บาทค่ะอาทิตย์หนึ่งก็5แพ็คตก250บาท
ครับ
เดือนหนึ่งก็รวมทั้งหมด1,000 บาทค่ะ
1,000 บาทต่อเดือนมุมคุณปูคิดว่าแพงไหมครับ
ก็แพงนะคะเอาจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยค่ะก็ใช้เครื่องกรองน้ำแต่ว่าก่อนที่มันจะพังไปเนี่ยค่ะมันก็จะมีการเปลี่ยนไส้กรองบ่อยก็เลยรู้สึกว่ามันเปลืองค่ะก็เลยเปลี่ยนมาดื่มเป็นน้ำขวดแทนค่ะ
ครับ แล้วเวลาเปลี่ยนไส้กรองทีเราก็ <sighs> ทีนะครับมาทางคุณคิงคองบ้างดีกว่าเป็นไงครับ
ครับ ส่วนตัวนะครับบ้านผมอ่ะคนจะเยอะใช่ไหมครับถ้ารวมตัวผมด้วยก็8คน อาทิตย์หนึ่งถ้าไปห้างทีคือแบบขนแบบเต็มคันรถเลย
อ๋อ โอ้เห็นภาพ
เดือนหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 4,000 บาทครับ ผมพอพูดปุ๊บแบบ
โอ้ดูท่านหนักโอ้โหเห็นภาพเลยตอนแรกเข้าใจว่าคำว่าหนักของคุณคิงคองนึกว่าจะจ่ายหนักคืออันนั้นก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ปวดหลังครับ นั่นก็ส่วนหนึ่งครับ
แต่ว่าที่หนักนี่คือต้อง
คือ
หิ้วเองจริงๆขึ้นรถนี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายแฝงอีกนะฮะ
แบกเนี่ยแหละครับ
4,000 บาทมีอะไรอีกบ้างครับ
คงจะเป็นพวกค่าเดินทางครับค่าน้ำมันอะไรอย่างนี้นอกจากนี้อาจจะมีพวกถุงขยะอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อ๋อเออเนาะ เห็นภาพเลยว่าที่ต้องไปซื้อจริงๆจังๆเพราะว่าไปซื้อทีเราก็เอาน้ำมาทั้งรถมันก็เป็นค่าใช้จ่ายแฝงเพิ่มขึ้นมาคุณปูล่ะครับ
ค่ะก็บางทีเราก็ไม่อยากไปหอบมาเองจากมินิมาร์ทอะค่ะก็ใช้บริการ Delivery แต่ก็ต้องบวกค่าส่งน้ำเพิ่มขึ้นมาค่ะ
ให้คนที่เขาไปขับรถมาส่งที่บ้านเราเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองมาเทียบกันให้เห็นชัดๆเลยนะฮะว่าระหว่างคุณ
ใช่ค่ะ
subscribe กับ Coway 5 ปีกับการใช้จ่ายค่าน้ำดื่มของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันจะต่างหรือมันจะเหมือนกันยังไงไปดูกันชัดๆครับถ้าเกิดว่าเป็น Neo Plus ครับเดือนละแค่790 บาทหารต่อวันมานะฮะเพียงแค่26 บาท 33 สตางค์เท่านั้นแต่ถ้าเกิดมาเป็นมุมของคุณปูแม่บ้านของเรานะครับจากเดือนหนึ่งนะฮะน้ำดื่มขวด 1,000 บาทต่อเดือนหารเฉลี่ยให้เห็นกันชัดๆเลยคือ33 บาท 33 สตางค์อันนี้มากกว่า Neo Plus แล้วนะและถ้าเกิดว่าเป็นของคุณคิงคองนักลงทุนของเราครับโอ้โหนี่ยิ่งหนักเลยนะฮะคือ1เดือนเนี่ยมีค่าใช้จ่ายน้ำดื่มขวดถึง 4,000 บาทหารเฉลี่ยแต่ละวันนี่คือวันละ133 บาท 33 สตางค์เลยครับการที่เรา subscribe กับ Coway นะฮะนอกจากจะได้น้ำดื่มที่สะอาดดีต่อสุขภาพของคุณแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆใดๆนะครับยังไม่พอครับเรายังมีบริการพิเศษของโคดี้นะฮะเข้ามาดูแลในการตรวจเช็คเปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีตลอดระยะเวลา5 ปีเต็มน้ำดื่มสะอาดดูแลครบแบบนี้เลย
เหมือนเป็นการลงทุนด้านสุขภาพเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องครับมุมมองของนักลงทุนถูกต้องเลย
แล้วถ้าเกิดเรา Subscribe เกิน5ปีไปแล้วล่ะครับ
ถ้าเกิด subscribe เกิน 5 ปีผมพูดเลยนะครับว่าคุณก็จะได้เครื่องกรองน้ำ Coway ไปเลยหรือคุณจะเลือกต่อก็ได้นะครับคุณจะเป็น member ของเราต่อไปหรือว่าคุณอยากจะ up ขึ้นมาเป็นเครื่องใหม่ก็เป็น choice ให้คุณเลือกตัดสินใจได้
แล้วพวกค่าแรงค่าเปลี่ยนไส้กรองอะไรพวกนี้ล่ะคะ
<coughs> ค่าแรงค่าเปลี่ยนไส้กรอง ฟรี
อย่างนี้ก็ประหยัดไปได้หลายพันเลยนะคะ
<laughs> ถูกต้องเลยครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ ดูสิครับด้านข้างของเรา ดีไซน์ของเขาดีขนาดไหน เวลาเพื่อนบ้านเวลาใครมาบ้านนี่ผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องเหลียวมองนะ ดีไซน์ก็ไม่ธรรมดานะฮะ เพราะฉะนั้นสวยแบบนี้ถามคุณปูชอบไหมอ่ะ
สวยจริงๆค่ะ
นี่ไงนะฮะ พูดเลยครับว่าคุ้มเงินทุกบาททุกสตางค์จริงๆนะฮะ ได้น้ำดื่มที่สะอาดนะครับ แบบที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแฝงอะไร คุ้มแบบนี้มีโคดี้ดูแลฟรีตลอดระยะเวลา 5 ปีเต็ม Coway way ใหม่ที่ใช่สำหรับทุกคนครับ